Welcome to land of smile ไทยสไตล์คือความสุขสันต์ด้วยเสียงเพลงที่เราผูกพัน ร่วมขับขานเพลงสยามคันทรี
นาโนเทคโนโลยี คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง สังเคราะห์ และการจัดการสิ่งของที่มีอนุภาคเล็กระดับนาโนเมตร เทียบเท่ากับโมเลกุลหรืออะตอม ซึ่งมีขนาดเท่ากับ1ในพันล้านของเมตร เรียกว่าเล็กเป็นแสนเท่าของเส้นผมคนเรา
กล้าละเบื่อละไม่อยากจะทอละ
เบื่ออะหยังกะอุ๊ย
ก่อนเนี้ยตอตั้งแต่สาวๆแล้วเจ้ามาหู้ไว้เนี่ยใดมันได้ลายน้อยลายเดียวอย่างเงี้ยเจ้า
อุ๊ยเบื่อ คนซื้อก็เบื่อ
ก็คงว่าจะยังอันนะเจ้า เขาจะเนี่ยยังใดดีเจ้า
ปัจจุบันอุตสาหกรรมสิ่งทอและเสื้อผ้าสำเร็จรูป ถือว่ามีมูลค่าการส่งออกสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย และยังเป็นอุตสาหกรรมที่มีการจ้างแรงงานสูงมาก แต่เนื่องจากการแข่งขันที่สูงขึ้น โดยเฉพาะจากประเทศจีน และเนื่องด้วยการที่ไทยเราเปิดเขตการค้าเสรีหรือ FTA กับจีน จึงทำให้อุตสาหกรรมสิ่งทอของไทยต้องมีการปรับตัวให้ทันกับบริบทที่เปลี่ยนไป เพราะประเทศจีนได้เปรียบเราในเรื่องค่าจ้างแรงงาน ถึงแม้เราจะได้เปรียบในเรื่องฝีมือการออกแบบ และการใช้ยุทธศาสตร์ไทยให้เป็นศูนย์กลางแฟชั่นอีกแห่งหนึ่งของโลก แต่อย่าลืมว่าจีนก็เป็นศูนย์กลางแฟชั่นของเอเชียก่อนเราซะอีก ดังนั้นเราจึงต้องพยายามหาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิต โดยเฉพาะถ้านำมาใช้กับสินค้า OTOP ก็น่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าและราคาของสินค้ามากเลยทีเดียว ซึ่งนาโนเทคโนโลยีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มคุณภาพและมูลค่าให้กับสิ่งทอไทย โดยจะมีการนำสารเคมีสูตรพิเศษมาใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อทำให้โครงสร้างโมเลกุลของใยผ้าเปลี่ยนไป เกิดขนนาโนขนาดเล็กและนุ่มเกาะติดบนใยผ้า คล้ายกับขนที่อยู่บนผ้ากำมะหยี่ ทำให้น้ำไม่เกาะและไม่ซึมลงบนเนื้อผ้า คล้ายกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Lotus Effect หรือปรากฏการณ์น้ำกลิ้งบนใบบัว
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
การที่ใบบัวมีคุณสมบัติเกลียดน้ำก็เพราะว่าพื้นผิวของใบบัวมีลักษณะคล้ายกับน้ำขนาดเล็กจำนวนมหาศาลเรียงตัวกระจายอยู่อย่างเป็นระเบียบและมีสารที่มีคุณสมบัติคล้ายขี้ผึ้งเคลือบอยู่ภายนอกอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะคะสิ่งสกปรกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นผงฝุ่นเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราก็ไม่สามารถเกาะติดอยู่กับใบบัวได้เช่นกัน ดังนั้นเวลาที่มีน้ำตกลงมาบนใบบัวสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่บนใบบัวก็จะหลุดติดไปกับหยดน้ำอย่างง่ายดายจึงทำให้ใบบัวสะอาดอยู่ตลอดเวลา ด้วยคุณสมบัติที่พิเศษของใบบัวนักวิทยาศาสตร์จึงได้นำหลักการของน้ำกลิ้งบนใบบัวมาใช้ในการสังเคราะห์วัสดุชนิดใหม่เลียนแบบคุณสมบัติของใบบัวหรือการนำไปประยุกต์ใช้เป็นสีทาบ้านไม่เปียกน้ำและทำความสะอาดตัวเองได้รวมไปถึงการพัฒนาเป็นเสื้อกันน้ำไร้รอยคราบสกปรกค่ะ
ซึ่งเสื้อกันน้ำจะถูกนำมาผ่านกรรมวิธีการเคลือบด้วยสารที่เรียกว่าเทฟลอน
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
โพลีเตตระฟลูออโรเอทิลีนหรือเทฟลอน มีสูตรโครงสร้างโมเลกุลที่ประกอบด้วยพันธะคาร์บอนคาร์บอนและพันธะคาร์บอนฟลูออรีน ซึ่งพันธะระหว่างสองอะตอมนี้เป็นพันธะเดี่ยวมีความแข็งแรงมาก การสลายพันธะจึงต้องใช้พลังงานมาก และเนื่องจากโมเลกุลของเทฟลอนไม่มีขั้ว จึงทำให้เทฟลอนเฉื่อยต่อการเกิดปฏิกิริยากับสารอื่น นอกจากนี้ยังมีสมบัติความลื่น คือเมื่อเคลือบบนผิววัสดุจะทำให้น้ำหรือน้ำมันไม่สามารถเกาะติดได้ และยังมีสมบัติอื่นๆอีกเช่น หลอมที่อุณหภูมิ 342 องศาเซลเซียส ทนต่ออุณหภูมิสูง ทนต่อดินฟ้าอากาศ ทนต่อการออกซิไดซ์ ทนต่อแสง UV และยังมีประโยชน์ในการใช้เคลือบภาชนะเครื่องใช้ในครัว บรรจุภัณฑ์ของอาหาร เสื้อผ้า แว่นตา สายไฟ เตารีด และหลังคา เป็นต้น บริษัทดูปองท์ได้ใช้นาโนเทคโนโลยีในการผลิตเสื้อผ้ากันรอยยับรอยเปื้อน โดยใช้เทคโนโลยีที่ตัวเองพัฒนาขึ้นมาเรียกว่า Stain Defender เป็นการนำสารเทฟลอนที่ใช้ในการเคลือบอุปกรณ์เครื่องครัว เช่น กระทะหรือหม้อ มาเคลือบเส้นใยของเสื้อผ้า โดยเสื้อผ้าที่ถูกเคลือบด้วยเทฟลอนสามารถกันได้ทั้งน้ำและน้ำมันตลอดจนสิ่งสกปรกต่างๆได้เป็นอย่างดี จากการศึกษางานวิจัยของดร.อรุณี คงดี อาจารย์ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้นำเส้นใยฝ้ายมาเคลือบเทฟลอน ซึ่งหลังจากส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ มีลักษณะดังนี้
จากการสอบถามดร.อรุณีถึงกระบวนการเคลือบผ้าด้วยเทฟลอน ท่านได้กล่าวไว้ว่า จะมีการนำผ้าเป็นผืนหรือเป็นเส้นใยก็ได้ มาจุ่มด้วยเทฟลอนที่อยู่ในรูปของอิมัลชัน แล้วจึงนำไปอบให้แห้งเพื่อให้เกิดปฏิกิริยา รวมทั้งเป็นการไล่น้ำออก แค่นี้ก็จะได้ผ้าที่เคลือบด้วยเทฟลอนตามที่เราต้องการแล้วค่ะ
การใช้สารเทฟลอนที่มีคุณสมบัติไม่ชอบน้ำมาเคลือบเสื้อผ้า ทำให้มีโครงร่างตาข่ายรูพรุนขนาดนาโนเมตร ซึ่งมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ดังนั้นหยดน้ำซึ่งมีขนาดใหญ่ จึงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านรูพรุนของเทฟลอนได้ แต่เหงื่อหรือไอน้ำที่มีขนาด 0.0004 ไมครอน จะสามารถเคลื่อนที่ผ่านรูพรุนขนาดเล็กนี้ได้ น้ำจึงไม่สามารถทำให้ผ้านาโนเปียก แต่จะกลิ้งไปมาเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอน ผ้านาโนนี้จึงไม่เปียกน้ำ แต่จะระบายเหงื่อได้ดี ซึ่งแตกต่างจากคุณสมบัติของพลาสติกกันน้ำทั่วไป ที่สามารถใช้กันน้ำได้ดี แต่ไม่เหมาะสำหรับนำมาใช้ทำเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่ม
นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคนิคพิเศษอื่นๆยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ การใส่อนุภาคเล็กๆของไทเทเนียมไดออกไซด์เพื่อป้องกันแสง UV และการใส่อนุภาคซิลเวอร์นาโนเพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ทำให้ไม่เกิดกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นเหงื่อทำให้ผ้าไม่สกปรกง่าย ซึ่งเราได้มีการสัมภาษณ์ดร.พิไลวรรณ พรประสิทธิ์ อาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการนำเสื้อผ้ามาเคลือบซิงค์ออกไซด์เพื่อป้องกันเชื้อแบคทีเรีย โดยมีการให้สัมภาษณ์ดังนี้
พอได้ซิงค์ออกไซด์มาจากวิธีต่างๆเราก็ไปทดสอบว่ามัน ต้านทานเชื้อได้แค่ไหนเราก็ทดสอบตั้งแต่ต้านทานเชื้อราแล้วก็แบคทีเรีย เชื้อรากับแบคทีเรียเราทดสอบประมาณ8ชนิด มีทั้งทดสอบเองแล้วก็ส่งไปทดสอบเพราะว่าให้ทางคณะเภสัชทดสอบให้ว่ามัน ที่เราทดสอบเนี่ยมันเหมือนกันไหมก็คือ retest confirm อีกที เราก็พบว่ามันต้านทานแบคทีเรียได้ต้านทานเชื้อราได้ แต่ว่า พอได้อย่างนั้นปุ๊บเราก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะเวลาเราไป เคลือบผ้ามันก็น่าจะ ต้านทานแบคทีเรียที่เกิดขึ้นได้ ก็เริ่มไปทดสอบที่ สถาบันสิ่งทอ เขาก็ให้ เทคนิคเรามาก็คือใช้เทคนิคชุบเคลือบ ค่ะก็คือผสมซิงค์ออกไซด์ที่ความเข้มข้นต่างๆแล้วก็ชุบเคลือบผ้าล็อตเดียวกันเนี่ย
คือเอาแผ่นผ้าไป
แต่ เอาผ้าคือเรามีผ้าเป็นเมตรเป็นหลักเนาะเราก็ตัดเป็นสอบหลังจากนั้นก็ไปชุบเคลือบ
เคลือบ
ซิงค์ออกไซด์ก็คือใส่ เตรียมซิงค์ออกไซด์ที่ความเข้มข้นต่างๆค่ะในกระจายตัวในน้ำ ตอนแรกเราใช้ซิงค์ออกไซด์กับน้ำเลยปรากฏว่ามันค่อนข้างจะตกตะกอนเร็วเราก็เลยต้องใส่สาร เหมือน surfactant อะเหมือนช่วยกระจายค่ะให้มันลอยตัวอยู่ในน้ำได้นานขึ้นแล้วก็ชุบเคลือบแล้วก็ไปอบให้แห้งหลังจากนั้นก็ผ้าชิ้นนี้ไปทดสอบการ ต้านทานแบคทีเรียกับเชื้อรา เราก็พบว่ามันสามารถต้านทานแบคทีเรียกับเชื้อราได้ประมาณ30ครั้งต่อ30ครั้งในการซัก ก็คือซักผ้าไป30ครั้งมันก็ยังอยู่ในผ้าเรา แล้วเราก็พบว่าหลังจากนั้นเนาะพอเราได้ข้อสรุปดังนี้เราก็เลยเอามา ชุบเคลือบที่เป็นเสื้อทีเชิ้ต เสื้อ2ครั้งแล้วก็ชุบถุงเท้า แล้วก็มีอาสาสมัคร ที่คณะก็คือเขาใส่ทุกวัน แต่ว่าเขาไม่ซัก แต่เขาไม่ได้ใส่นอนนะคือใส่มาทำงานเนี้ยแล้วก็พอกลับไปบ้านเขาก็ตากไว้ แล้วอีกวันมาเขาก็ใส่เขาใส่อยู่1อาทิตย์อาสาสมัครเรา เขาก็บอกว่ามันไม่เหม็น แต่ว่ามันเหนียว คือมันคงเหนียวเหงื่ออะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็บอกว่ามันก็คือปกติถ้าเราใส่เสื้อซ้ำๆมันก็จะเหม็นใช่ไหมคะแต่ว่าเสื้อนี้มันไม่เหม็น เดี๋ยวก็เลยคิดว่าก็มันก็น่าจะดีถ้าเราทำเป็นแบบ ถุงเท้า ชุบซิงค์ออกไซด์แล้วก็ให้พวกทหารอะไรเงี้ยที่เขาใส่ถุงเท้าแล้ว มันไม่มีเวลาซักอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้ใส่แล้วสบายเท้ามากกว่า รวมถึงเราก็ผลิตซิงค์ออกไซด์ขายด้วย ตอน งานวันวิทย์อะไรเงี้ยค่ะเอาไว้ก็คือเราอาจจะชุบเครื่องไม่ได้แต่เราใส่ฟ็อกซี่ที่ฉีดผ้าได้ มันก็จะช่วยเรื่องขจัดกลิ่น ค่ะ
สรุปได้ว่ากรรมวิธีการทำผ้านาโนเทคโนโลยี ได้ทำให้สิ่งทอเครื่องนุ่งห่ม เกิดคุณลักษณะที่มีความพิเศษมากยิ่งขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายในการดูแลรักษา เนื่องจากผ้าไม่ยับ ไม่เปื้อนง่าย ทำความสะอาดง่าย กันน้ำได้ กันแดดดี ระบายเหงื่อได้ จึงเหมาะที่จะนำแนวคิดผ้านาโนเทคโนโลยี ไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้อย่างหลากหลายอาทิเช่น การตัดเป็นชุดนักกีฬา เสื้อกันฝนหรือกันแดด ร่ม หมวก ผ้าปูโต๊ะ เสื้อผ้าทั่วๆไป รวมถึงชุดสำหรับใส่ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือคนที่ต้องทำงานอยู่ในสภาพแวดล้อมของฝุ่น น้ำมัน หรืออาหารก็ย่อมได้เช่นเดียวกัน ผ้านาโนสามารถป้องกันความสกปรกได้ เราจึงไม่จำเป็นต้องซักบ่อย แต่หากจะซักก็สามารถทำได้เหมือนเสื้อผ้าอื่นทั่วไปคือ หากแช่น้ำสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 40 นาที ก็จะสามารถซักได้ตามขั้นตอนปกติทั้งซักเครื่องและซักมือ การซักด้วยเครื่องซักผ้าจะทำให้เทฟลอนที่เคลือบไว้ค่อยๆหลุดไปได้ แต่การรีดก็จะเป็นการช่วยทำให้เกิดพื้นผิวใหม่ที่กันน้ำได้ทดแทนส่วนที่หายไปด้วยเช่นเดียวกัน คุณสมบัติเหล่านี้ก็อาจนำไปใช้ได้ในอีกหลากหลายประโยชน์ เช่นในอุตสาหกรรมแฟชั่นโชว์ หรือใช้กับเสื้อผ้าที่มีราคาแพงๆ อย่างชุดราตรีหรือเครื่องแบบ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้บ่อยๆ ก็น่าจะนำกรรมวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ และก็คงเป็นที่ถูกใจคุณแม่บ้านทหารตำรวจที่อาจไม่ต้องซักชุดเครื่องแบบที่ทั้งหนาและหนักบ่อยเหมือนเดิมอีกต่อไป จากงานวิจัยเพื่อนๆคงนึกสงสัยกันในเรื่องของราคาใช่ไหมคะ ดร.อรุณีท่านได้บอกไว้เลยว่า เท่าที่ทราบนั้นยังไม่มีคนไทยคนใดผลิตออกมาขาย แต่หากเป็นเมื่อก่อนเทคโนโลยีเหล่านี้คงดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อเหมือนในการ์ตูน แต่อีกไม่นานเรื่องของนาโนเทคโนโลยีรวมถึงเทคโนโลยีอื่นๆ ก็คงได้รับการพัฒนาและเผยแพร่ให้เป็นเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้น ในอนาคตอันใกล้นี้ โลกอนาคตแบบที่เราเห็นในหนังฝรั่ง และของวิเศษในกระเป๋าโดเรมอน ก็จะดูไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปค่ะ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
Doodle Baby! <laughs> Start life with a smile.
Yep.
Do you like it? Like it? Like it? Like it? Do you like it? Like it? Like it? Like it? How about this one? Do you like it? Like it? How about this one?